ถูครับ ถูต้นไม้ครับ แต่ว่าไม่มีใบนะครับ ตัดออกแล้ว
เราก็จะไปดูข้างหน้าของแม่ฟ้าใสกัน แดดร้อนมาก ตอนนี้4 โมงก็ยังร้อนเหมือนเดิม <laughs> อุ้มบุญอยู่ใกล้แม่ฟ้าใส มุดแม่ฟ้าใสแล้วค่ะทุกคน น้องอุ้มบุญมุดแม่ฟ้าใสแล้ว อยากอยู่กับแม่ <laughs> อุ้มบุญบอกว่าอยากอยู่กับแม่ อันนี้ไม่อยู่ของ อุ้มบุญ <laughs> อุ้มบุญกำลังเล่นต้นไม้ อารมณ์ที่ได้อยู่กับแม่นะคะ ก็จะประมาณนี้
มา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  มา มามา มา มามามา
ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ฟ้าใสนะคะ ก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จ พ่ออู๊ดก็เอามาผูกไว้ ตรง ข้างหลังบ้าน แล้วตอนเย็นก็เอาเข้า โรงช้าง ที่ทำไว้นะคะ แล้วก็น้องอุ้มบุญ นี่แม่ฟ้าใส เดี๋ยวเราจะไปดูน้องอุ้มบุญกันว่าทำอะไรอยู่ ก็คือตอนที่อาบน้ำคือ เห็นได้ว่า แม่ฟ้าใสเนี่ย จะอยู่กับน้องอุ้มบุญแล้วก็น้องอุ้มบุญก็ชอบแม่ชอบมุดแม่ฟ้าใสมาก แล้วเราจะไปดูน้องอุ้มบุญกัน ให้แม่ฟ้าใสได้กินหญ้าอร่อยๆที่พ่ออูทำให้นะแล้วเราจะเข้าไปดูฟ้าใสโอ้น้องอุ้มบุญกันนะเริ่มบอกบุญเรื่องแล้ว นี่อันนี้ก็คือโรงช้างแม่ค่ายยังไม่เก็บ แล้วเราจะไปถามความรู้สึกของพ่ออู๊ดนะคะว่าวันนี้เป็นงานวันเกิดของน้องอุ้มบุญแล้วรู้สึกยังไงบ้าง พ่ออู๊ดคะ
ครับสวัสดีครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
รู้สึกดีมากๆเลยครับ รู้สึกดีมากครับ
วันนี้เป็นงานวันเกิดของน้องอุ้มบุญรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมทำบุญกับวันเกิดน้องอุ้มบุญครับ
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับรู้สึก
ขอบคุณมาก
ปลื้มใจมากๆเลยครับ
ค่ะแล้วก็แม่ค่ายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
แม่ค่ายก็รู้สึกดีใจค่ะกับสวัสดีค่ะ ดีใจวันนี้เป็นวันเกิดน้องค่ะ น้องอุ้มบุญ ครบ2 ปีแล้ว
น้องอุ้มบุญได้ของขวัญอะไรบ้าง
เยอะแยะเลยค่ะพี่ๆน้องๆเอามาเป็นของฝากควานช้าง
<laughs>
ก็มีเค้ก
มีอะไรบ้างคะ มีเค้ก มีดอกไม้
จ้าหลายอย่างอยู่เยอะแยะ
แม่ค่ายทำอะไรให้
ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาทำให้ควานช้างได้กิน
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องอุ้มบุญกันนะคะ ว่าทำอะไรอยู่เราจะไปถามความรู้สึกของน้องอุ้มบุญกันว่า รู้สึกยังไงวันนี้วันเกิด อุ้มบุญมานี่ <laughs> ไปเจอไหนมือนี่ว้าว <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจวันนี้วันเกิดน้องอุ้มบุญดีใจมาก โอ้โอ้ <laughs> อุ้มบุญมานี่นะพี่อาจจะถามอีหยังมานี่เร็วมานี่มานี่อู้จะไปถามความรู้สึกของน้องอุ้มบุญ <laughs> อุ๊ยมองไม่เห็น กิ่งตัวแล้วเหล่นคือจังหมูหน่อยเลยว้าวอุ้มบุญมื้อนี้พี่อายมีดอกไม้มาฝากเด้นี่ดอกไม้อยากจะเก็บริมทางเฮ้ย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  <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะ น้องอุ้มบุญพี่ไอจะเก็บดอกไม้ไปฝากเด้ นี่ <laughs> อยากได้ดอกไม้ติ มาเอานี่แล้ว นี่แล้วก็จะเอาดอกไม้นี้ไปให้น้องอุ้มบุญ งานวันเกิดของน้องอุ้มบุญ พี่ไอมีดอกไม้มาให้ <laughs> อุ้มบุญมานี่ อุ้มบุญ โอ้ รู้สึกคัน น้องอุ้มบุญคัน เพิ่งอาบน้ำใหม่ อุ้มบุญ มานี่เร็ว แม่ค่ะกำลังเก็บขยะน้องอุ้มบุญโอ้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  มานี่มา มานี่ เอาดอกไม้เอาดอกไม้เอาดอกไม้ <laughs> อยากกินหญ้า อุ้มบุญอยากกินหญ้านะ อุ้มบุญอยากกินหญ้า ไม่ยังอ่ะโต๊ะแตกออกเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ วันนี้อุ้มบุญคึกคักมาก เพราะว่าเป็นงานวันเกิดของน้องครบ2 ขวบ นี่น้องอุ้มบุญยังมาแล้ว เมื่อกี้พ่ออูได้อาบน้ำไป น้องอุ้มบุญก็เฮ็ดเละแล้วทาแป้ง นวลปุยลุย อุ้มบุญมานี่ เอ้ยแม่ฟ้าใส แม่ฟ้าใสกำลังขี่ <laughs> ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ รู้สึกได้ว่าแบบ ตอน4 โมงเกือบ5 โมงแล้วยังมีแดดอยู่เลย อุ้มบุญ อุ้มบุญ <laughs> อุ้มบุญบอกว่าดีใจมากเลย วันนี้งานวันเกิดของน้องอุ้มบุญ มาพี่เบิ้ง โอ้ย <laughs> แบบคึกแห้งคันใดเจอหนาวแล้วจะตื่นเต้นประมาณนี้ เพราะว่าเย็นสบาย มาพี่มาอุ้มบุญ มานี่ มานี่ นี่มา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 นี่ <laughs> จับแก้มแน่มานี่ จับแก้มแน่ จับแก้มแน่ <laughs> จับแก้มแน่ มาจับแก้มแน่เร็ว ไปกินหญ้าติเป็นหยังพ่ออูดบ่เอาหญ้าให้กิน จัดการเลย จัดการเลยพ่ออูดเอาบ่เอาหญ้าให้กิน <laughs>
เล่นก่อนเล่นก่อนอ่ะเล่นก่อนเอา
พ่ออูดจับได้นะคะ พี่อายบ่ให้จับจ้ะ
มาเล่นก่อน
วันนี้เอาเร็ว นี่
จับมั้ง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว จับแน่จับแน่ บ่จับก็ได้ อันนี้เร็ว นี่นี่ นี่ จ้า คนอ้วน คนหรือหมู อันนี้แล้วอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องพี่ไอกับน้องไปเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย ก็จะมาเล่นกับน้องอุ้มบุญบ่อยๆ แล้วก็ทำคอนเทนต์ ให้ ทุกคนได้ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย